ห้า สี่ สาม
สำหรับการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนครั้งที่ 44 ในวันที่ 2 นี้ ประเด็นสำคัญที่หารือกัน คือ เรื่องการพัฒนาธุรกิจ SME ทางคณะรัฐมนตรีกลุ่มสมาชิกอาเซียนได้พูดคุยกันเรื่องการตั้งกองทุนที่เรียกว่า ASEAN SME Regional Development Fund เพื่อเป็นการโปรโมทการพัฒนาโครงสร้างธุรกิจ SME เทค ทางคณะรัฐมนตรีกลุ่มสมาชิกอาเซียนได้พูดกันเรื่องการตั้งกองทุนที่เรียกว่า ASEAN SME Regional Development Fund เพื่อเป็นการโปรโมทการพัฒนาโครงสร้างธุรกิจ SME ในภูมิภาคนี้ และทำให้สมาคมอาเซียนนั้นเป็นปึกแผ่นเดียวกันมากขึ้น โดยทางนายกีตาเวอร์จาวัน รัฐมนตรีการค้าของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย กล่าวว่า อาเซียนควรจะร่างแนวทางการพัฒนาธุรกิจระดับ <coughs> เทค กล่าวว่าอาเซียนควรจะร่างแนวทางการพัฒนาธุรกิจระดับ SME เพื่อทำให้ SME ในภูมิภาคนี้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และนำไปสู่การเตรียมพร้อมสำหรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ด้วย อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การลดภาษีสินค้าของกลุ่มอาเซียนอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาการลงทุนและเพิ่มความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน นายลิมเฮงเคียง รัฐมนตรีกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรม ให้ความเห็นว่า อาเซียนควรจะมีมาตรการเกี่ยวกับการลดภาษีสินค้าอย่างจริงจัง และให้มีการเทค <coughs> ให้ความเห็นว่าอาเซียนควรจะมีมาตรการเกี่ยวกับการลดภาษีสินค้าอย่างจริงจัง และมีการให้ข้อเทค <coughs> ให้ความเห็นว่าอาเซียนควรจะมีมาตรการเกี่ยวกับการลดภาษีสินค้าอย่างจริงจัง และมีการให้ข้อมูลอย่างถูกต้อง เพื่อทำให้การลงทุนระหว่างประเทศ และการลงทุนระหว่างเทค <coughs> เพื่อทำให้การลงทุนระหว่างประเทศ และการลงทุนระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน มีความสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้ วันนี้ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาด้านทรัพย์สินทางปัญญาในกลุ่มอาเซียน โดยทางองค์การพัฒนา เทค โดยทางองค์การทรัพย์ อะไร <coughs> เทคครับ โดยทางองค์การทรัพย์สินปัญญาแห่งโลก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย นอกจากนี้ วันนี้ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาด้านทรัพย์สินทางปัญญาในกลุ่มอาเซียน โดยทางองค์การทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลก หรือ WIPO ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์การเฉพาะทางของสหประชาชาติ เพื่อส่งเสริมกิจการ เทครับ เพื่อส่งเสริมกิจการทางสร้างสรรค์และสนับสนุนการพิทักษ์ทรัพย์สินทางปัญญาไปทั่วโลก ทาง WIPO นั้นได้หยิบยกประเด็นที่อินเดียมีโครงการก่อสร้างที่จะลอกเลียนแบบนครวัด ศาสนสถาน เทค ศาสนสถานอันโด่งดังของกัมพูชาที่เมืองปัตนา รัฐพิหาร ส่วนข้อสรุปนั้นทาง WIPO ได้กล่าวว่ายังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาและน่าจะรู้ผลภายในอีก 12 เดือนข้างหน้านี้ ณัฐวุฒิทองใสถ่ายภาพ ปฐมแสงวงศ์วานิชรายงาน ที่เมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา ปฐมแสงวงศ์วานิช เทครับ ปฐมแสงวงศ์วานิชรายงานจากเมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา